สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Sale Tang นะครับ วันนี้นะครับแตงมีรถ Xpander อีกแล้วนะครับ จะมารีวิวให้ดูกันนะ แต่ว่าคันนี้ครับปกติเราเจอกันแต่แบบรีวิวจัดเต็มนะ คันนี้ลองมาดูกันแบบแต่งแบบกรุบกริบกรุบกริบบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะ แต่งไม่เยอะนะครับคันนี้เดี๋ยวแตงพาไปดูกันนะว่าแต่งไม่เยอะเนี่ยใช้เงินออกเท่าไหร่นะครับเบื้องต้นเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคันนี้มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับมีฝาท้ายไฟฟ้า แต่ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นจอเดิมของตัวรถนะครับแล้วก็ไม่ติดตั้งจอเพดานนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะครับแตงฝากครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ด้านหน้ารถยนต์ Mitsubishi Xpander แล้วนะครับ อย่างแรกเลยครับที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับจะเป็นตัวอักษรคำว่า Xpander ครับ แต่คันนี้นะครับเลือกติดเป็นแบบลูกมีลูกเล่นนะครับ X แดงนะครับ และตัวที่เหลือเป็นอักษรคำว่า Panther เป็นสีดำนะครับ ก็ตัดกันนะครับดูสวยงามลงตัวแบบนี้นั่นเองนะครับผม ชุดแต่งครับสเกิร์ตอันนี้เป็นชิ้นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นงานใหม่ล่าสุดเลยนะ เป็นของตัว Sport Rider M ครับ อันนี้เรียกว่า V3 V3 เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ออกมาของตัว Sport Rider M นะครับ ซึ่งตัวด้านหน้าปกติของ Sport Rider M บางทีตรง daylight มันจะเป็นแนวนอนนะ แต่เนี้ย daylight มาอยู่ตำแหน่งแนวตั้งนั่นเองครับแนวตั้งนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นสีขาวของตัวรถตัดกับสีแดงก็ดูสวยงามลงตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ท่านไหนอยากได้เนี่ยครับตัวไฟ daylight แนวตั้งให้เลือกเป็นแบบ V3 นะครับผมแล้วก็ตัวไฟหน้านะครับคันนี้นะครับได้ทำการอัปเกรดเพิ่มมาครับเป็นตัวหลอดไฟแบบ LED นะครับซื้อรถกระแตงอ่ะแตงแถมเป็นไฟ LED ให้ทุกคันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างต่อครับ มาถึงด้านข้างนะครับสิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับผมแล้วก็จะเป็นของตัวฟิล์มที่แถมฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะครับรับประกันนานถึง 7 ปีเนี่ยนับจากวันที่ติดตั้งเลยหลุดลอกพองร่อนฟองอากาศเคลมได้หมดเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเบ้ารองมือครับคันนี้เลือกติดเป็นเบ้ารองมือ Kevlar นะครับแบบเงานะครับแล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Xpander เป็นสีแดงก็ดูสวยงามลงตัวตัดกันดีนะครับผมอันนี้ชุดสเกิร์ตด้านข้าง Sport Rider M ครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อครับ มาถึงด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเราทำการติดตั้งนะครับเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับแบบพรีเมียมกล่องทองอย่างดีให้เลยนะแล้วเป็นแบบ kick sensor เตะเปิดได้ด้วยครับเดี๋ยวแตงสาธิตวิธีเปิดอีกหนึ่งครั้งให้ดูนะครับเวลาเตะครับไม่ต้องแกว่งนะครับไม่ต้องแกว่งหรือเวลาเตะนะครับไม่ต้องสาดแกว่งแบบนี้นะเดินมาถึงครับเตะไปตรงๆฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะเปิดแล้วก็ไม่ต้องแหย่ค้างนะครับเตะปุ๊บเอาออกปั๊บแบบนี้นะครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นได้อย่างง่ายดายแบบนี้นั่นเองนะครับผมและข้างในก็จะมีถาดวางของท้ายรถนะครับอยู่ตรงนี้นะช่วยเวลาเราเก็บของเก็บมันจะไม่มาเปิดตรงพรมข้างหลังอันนี้นะเดี๋ยวแตงสาธิตวิธีการปิดฝาท้ายอีกหนึ่งครั้งโดยการเตะนะครับเนี่ยครับเราเดินเข้ามาเนี่ยครับเราเตะเข้าไปตรงๆเลยครับ แล้วฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับจะเป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ตัว Sport Rider V3 เนี่ยครับ ก็จะมีมาเป็นทรงของท่อคู่นะครับ เป็นท่อคู่นะสองข้างเลยนะครับผม แล้วก็ติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เจาะไปกับตรงเนี่ยครับ ตัวกันชนตรงสเกิร์ตนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวสเกิร์ตเลยนะครับ ช่วยให้เนี่ยครับมันเนียนนะครับเนี่ยดูไม่เดิดนะครับ เช่นแบบว่าตัวกันชนสีดำนะครับ จะติดเป็นสเกิร์ตเซ็นเซอร์สีขาว มันก็ยังไงอยู่นะแล้วก็ติดเป็นสีเดียวกับตัวกันชนเลยนะครับ ก็ดูสวยงามลงตัวครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับรถ Xpander นะครับตกแต่งสไตล์ชุดแต่ง Rider M แบบนี้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมปกติครับแต่งจัดเต็มอะครับถ้าใส่จอหน้าจอกลางด้วยปกตินะแต่งทำโปรออกรถอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทนะครับอันนี้พิเศษนะครับไม่เอาจอหน้าจอกลางก็ถูกลงไปนะครับเหลือเพียงนะครับดาวเริ่มต้นนะครับเพียง 19,000 บาทครับจะได้แต่งแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าไม่เอาฝาท้ายไฟฟ้านะครับเหลือดาวเพียงแค่ 9,900 บาทนะครับใช้เงินออกรถต่ำสุดตอนนี้ Xpander 9,900 บาทนะแต่งให้มีชุดสเกิร์ตนะครับผมแค่ตัดฝาท้ายไฟฟ้ากับจอหน้าจอกลางออกไปนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถทักหาแตงได้โดยตรงเลยครับที่เบอร์ 080 ครับ 983 4771 อีกหนึ่งครั้งนะครับ 080 983 4771 หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Line ID นะครับ tanva.s ครับ tanva.s นะครับผมพร้อมเสนอราคาอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะต้องการรถรุ่นไหนหรือถ้าไม่ใช่ Xpander ยังไงลองทักมาคุยกันดูนะวันนี้นะครับแตงขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะครับจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีกขอฝากกดติดตามไว้ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.